มาเปิดประเด็นค่ะทางด้านของนายอดิศักดิ์นะคะก็โดนขุดยับค่ะเคยโหนกระแสแก๊งสามกีบต่อต้านวัคซีนแต่ล่าสุดค่ะเทลูกก๊วนขอรีบรับการฉีดวัคซีนด่วนค่ะ เรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสอย่างมากนะคะเมื่อแก๊งสามกีบค่ะพยายามที่จะต่อต้านวัคซีนที่รัฐบาลได้จัดหามาให้ถึงขั้นหนักข้อรุนแรงพากันทัวร์ลงค่ะกับกลุ่มคนที่เลือกจะฉีดวัคซีนทั้งๆที่คนที่เลือกจะฉีดวัคซีนนั้นได้แสดงความรับผิดชอบต่อสังคมและต้องการให้ประเทศไทยนั้นพ้นวิกฤตค่ะส่งผลให้ดาราชื่อดังหลายคนนะคะต่างถูกโจมตีอย่างหนักเพียงแค่ออกมาสนับสนุนให้ประชาชนอย่ากลัวการฉีดวัคซีนค่ะ และถ้าหากว่านะคะเราย้อนกลับไปค่ะเมื่อประมาณวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาในช่วงที่กระแสของแก๊งสามกีบกำลังออกมาเรียกร้องไม่ให้ฉีดวัคซีนที่รัฐบาลจัดหาให้ทางด้านของนายอดิศักดิ์ค่ะลิมปรุ่งพัฒนกิจกรรมการผู้อำนวยการบริษัท เนชั่นบรอดแคสติ้งคอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนก็ไม่รีรอค่ะที่จะออกมาโหนกระแสร่วมด้วยโดยการประกาศชัดเจนว่าขอสละสิทธิ์ยังไม่ลงทะเบียนรับวัคซีนและจะรอวัคซีนยี่ห้อที่ตัวเองต้องการโดยมีรายละเอียดว่าขอสละสิทธิ์ยังไม่ลงทะเบียนหมอพร้อมเพื่อจองวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ภาคบังคับยี่ห้อวัคซีนขอระมัดระวังในการใช้ชีวิต Social Distancing เพื่อรอวัคซีนทางเลือกแม้ยังไม่แน่ชัดยี่ห้อไหนแต่ขอเลือกวัคซีนเองจะปลอดภัยกว่าแต่แล้วล่าสุดค่ะวันนี้ ยี่สิบ พฤษภาคมทางด้านของนายอดิศักดิ์ค่ะก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวถึงการลงทะเบียนฉีดวัคซีนประมาณว่าไม่เกี่ยงยี่ห้อขอแค่ได้รับผิดชอบต่อสังคมและคนใกล้ชิดโดยมีรายละเอียดว่า เช้านี้เช็คหมอพร้อมอีกรอบเพื่อความมั่นใจว่านัดหมายเดิมฉีดวัคซีน สิบ มิถุนายนนี้โรงพยาบาลเปาโลศรีนครินทร์ยังไม่ถูกยกเลิกเพราะเพื่อนบางคนถูกยกเลิกนัดโดยไม่มีคำอธิบายใดๆผมไม่เกี่ยงยี่ห้อวัคซีนแต่ไม่เชื่อคำชักชวนแบบกึ่งบังคับทำนองวัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่มีให้ฉีดทันทีแต่ยังขอยืนยันให้รัฐบาลเร่งจัดหาวัคซีนมาหลายๆยี่ห้อให้มากยี่ห้อที่สุดและมารอไว้ฉีดให้เพียงพอ ผมรอฉีดตามนัดแบบไม่เกี่ยงยี่ห้อเพราะประเมินความเสี่ยงกับตัวเองและคนรอบตัวแล้วทุกยี่ห้อจะลดความเสี่ยงจากภัยร้ายโควิด สิบเก้า กรณีไปติดเชื้อและถ้าทุกๆคนในสังคมไปเร่งฉีดวัคซีนจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันหมู่ให้มากที่สุดจะช่วยลดอัตราการติดเชื้อขั้นรุนแรงลงได้เป็นสัดส่วนซึ่งหลายๆคนค่ะก็มองว่าในช่วงแรกที่นายอดิศักดิ์ออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านวัคซีนของรัฐบาลนั้น เป็นการทำเพื่อเอาใจแนวคิดของกลุ่มสามกีบค่ะ เนื่องจากว่าทางด้านของนายอดิศักดิ์นั้น ก่อนที่จะกลับมาสู่อ้อมกอดของเนชั่น ก็มักจะโพสต์ข้อความหนุน หรือว่าเชียร์ม็อบผ่านทางโซเชียลส่วนตัวบ่อยครั้งนั่นเองค่ะ